ช่างหนุ่มประธานสุธรรมาแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีอีกเช่นเคยนะครับวันนี้กลางแจ้งกันหน่อยนะครับ ต่อนะครับเชฟนะครับ ตอนนี้นะครับผมเอาเครื่องสเปกโทรมิเตอร์นะครับ มายิง เพื่อจะหาแผ่นเทียบสีนะครับ ได้แล้วนะครับ เอาแผ่นนี้นะครับ เครื่องยิงออกมาค่าไม่ผิดเพี้ยนเลยนะครับผม คือให้มาให้มาสามสี่แผ่นห้าหกแผ่น แต่ว่าแผ่นเนี้ยคือลำดับที่หนึ่งที่โปรแกรมเลือกให้นะครับ เราก็จะขึ้นเบอร์นี้นะครับ เป็นเฉดนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ ก่อนหน้านะครับ เราได้ใช้เครื่องสเปกโทรมิเตอร์ของ เอช บี Body ตัวนี้นะครับ ไปยิงเพื่อเทียบเฉดนะครับ แล้วก็ได้แผ่นนี้มานะครับ โปรแกรมบอกว่าแผ่นนี้ให้มาเป็นอันดับหนึ่งที่สีมันเหมือนนะครับ เราก็ไปได้มาแล้วเราก็มามาจิ้มดูที่หน้าจอนะครับ พอจิ้มดูเสร็จมันก็จะขึ้นสูตรสีมา ปรากฏว่านะครับสูตรสีมันจะมีตัว base coat ก็คือเป็นรองพื้นนะครับ เราต้องทำรองพื้นของเขาขึ้นมาก็คือเป็นโทนขาวนั่นแหละนะครับ โทนขาวเป็นรองพื้นแล้วก็เป็น top coat top coat ก็คือสีแดง โอ้เมาส์นี่นะครับ เป็นสีแดงอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะขึ้นทั้ง base coat นะครับ แล้วก็ตัว top coat ตามสูตรที่โปรแกรมให้มานะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังคนกวนสีอยู่เพื่อจะเอาแม่สีออกมาเรียง แล้วก็จะหยอดตามจำนวนกรัมที่โปรแกรมให้มานะครับ แล้วก็จะไปพ่นใส่แผ่นเทียบ เพื่อดูอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้คือขั้นตอนการหาสีของเรานะครับ ใช้เครื่องสเปกโทรมิเตอร์ไปยิงวัดค่าที่ตัวรถนะครับ แล้วก็เอามาปึ้งผูกเข้ากับโปรแกรม โปรแกรมก็จะค้นหาสูตรให้นะครับ สูตรก็จะวิ่งมาที่แผ่นอยู่ในตู้นี้นะครับ ว่ามันอยู่แผ่นไหนเบอร์อะไรนะครับ ก็เลือกมา อันนี้คือที่เขาให้มานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็ว่าไปนะครับ ก็คือเราจะเลือกเอาลำดับต้นๆนะครับ เราจะเลือกมาทั้งหมดแล้วก็เอาแผ่นที่มันได้มานะครับ อย่างนี้เขาจะเลือกมาเยอะเลย แล้วก็เอาไปเทียบกับตัวรถนะครับ ถ้ามันเหมือนนะครับ เราก็จะมาเอาแผ่นนั้น แล้วก็กดขึ้นสูตรตัวนี้ แล้วก็ชั่งน้ำหนักตามกรัมได้เลยนะครับ สูตรตรงนี้เราสามารถปรับได้นะครับว่าต้องการใช้เท่าไหร่นะครับ สูตรมันให้มา หนึ่งพัน เราสามารถที่จะเริ่มต้นได้ต่ำสุดแค่หนึ่งร้อยกรัมก็ได้ แล้วแต่ชิ้นงานนะครับ แล้วแต่ชิ้นงานนะครับ ต่อไปก็จะขึ้นสูตรตามนี้ อันนี้คือวิธีหาสีของพวกเรานะครับผม โอเค เดี๋ยวฝากติดตามผลงานกันต่อไปครับ สวัสดีครับ